ง บ้านก็อึมครึมคัก บ่มีผู้ใดเว้านำเลย เจ๊งคักแบงตั้งแต่กูเจ้าชู้นี่ปึ๊บเมียก็บ่สนใจ ยายก็บ่สนใจสังคมก็มาลงโทษ เฮ้ยกูก็เศร้าใช่ปะ กูเศร้าวะเบิ่งโลด นอนอยู่ไปอยู่มันเลยกูต้องเฮ็ดตัวแบบใดวะ ผัวที่ดีคือผัวใหม่ จากนี้ไปกูสิบ่เว้านำมึง เบิ่งโลด เมินเฉยกันคัก กูทำผิดขนาดนั้นบ่วะแบง ทำผิดขนาดนั้นบ่ กูก็อยากมีคนคุยเนาะ กูเหงาเมียจ๋าเว้านำแน่ เมีย สวย เว้านำกูแน่ โอ้รู้สึกผิด อะไรไม่ใช่มันนิสัยไม่ดีอะ นิสัยไม่ดีขนาดมีเมียแล้วต้องไปคุยกับคนอื่นโคตรจ้าซื้อเลย สงสารไม่สวยเขา เออ พี่เจ้าต้องต้องหัดเลิกนะ อืมดูไว้เนี่ย ว่าเป็นกำลังใจให้นะ สวย ยังกับเมีย <laughs> สวย สวยไม่คุยกับข้าพเจ้าเนี่ยเหรอ
บอกบ่อยากผัวน้ำมัน มีผัวแบบนี้บ่ขอมีดีกว่า อืม บ่อยากจี ลืมตามาพอหน้ามันพุ่นอยากสินอนหลับไปเลย เฮ็ดโตเจ้าของเองให้สังคมลงโทษเอาดีกว่าอืม
เพราะเป็นทุกคนเป็นกำลังใจให้สวยนะ สวยก็อย่าคิดมากนะ พระเจ้ามันก็อย่างนี้แหละมันเกิดมารอแหละมันก็ต้องเจ้าชู้นิดนึง มันก็อยากมีล่ะ สวยก็ต้องเข้าใจมีผัวรอ ใจบอค่อยๆคุยกันเป็นผัวเมียกันนะนะเข้าใจบอเนาะ ฟังพ่อ เข้าใจบอ
พ่อน่ะค่อนข้างใจมันนั่นล่ะ เข้าใจว่าเป็นลูกรัก เห็นใจสวยบ่สวยอุ้มท้องมาตั้งสองคอก มันก็คิดแบบนี้มันน่ะเป็นผู้ชายบ่เคยพ่อ อย่าให้เว้าหลายจ้ะ จัวก็พอนั่นล่ะ
อ้าว แต่จริงๆกูก็ไม่เห็นด้วยนะกับเรื่องนี้นะบอกเฮ้ย เป็นจังไดเบง เมียบ่ยอมบอกน้ำกูเลย มันเกลียดแท้เด้นะเบง เฮ้ยไปกันดอก คิดหลายเลยตอนนี้ บาด บาดเห็นหยังอ่ะ อ๋อเพิ่งหนังบ่บาด <laughs> อืม
ไปโลด ออกไปจากชีวิตกูโลด เห็นหยังกระเท็ด ไม่ต้องมาเห็นหัวกูดอก มันย่ามเห็นบ่คิด
พ่อเจ้าชู้อะเออ พ่อเจ้าชู้อะเออพ่อเจ้าชู้อะ เออพ่อผมเจ้าชู้แล้ว เออผมจะชักตายอยู่แล้วอะพ่อเจ้าชู้เออเราไม่ได้อะ เราไม่ได้เป็นพ่อเต้าชู้อะพ่อเต้าชู้เราไม่ได้เออผมเป็นเด็กมีปัญหานะผมเป็นเด็กเออเหรอครับ